ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับ ครับมื้อนี้มาตาม ให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่าครับ ปู่ฤาษีวังจอกหลอกครับ ปู่เราสิปล่อยเลขเล่าอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเซียนนาดีเดินทางมาตามอีกคือเก่าครับ ปาดปู <laughs> เขา
เห็นบ่
เขาคักเขาเนี่ย
ซื้อให้มันถูกจ้า
โอ้ ยปูน่าจะเน้นฮะ ซ้ำเน้นแหละเนาะเลขสี่คูเนาะ
เอา
เลขซ้ำนั้นเนาะ
ออก
แต่ว่า เอฟ ซี ไปเล่นสามสามหลาย
สาม ออกสี่
ออกสามหนึ่งขึ้นปะเบ้าแหลมออกสามหนึ่งสิบสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
มึงดูหนึ่งสามสี่สี่เขาบ่เลยจริงๆเนี่ยเขาบ่บนล่างหมดเด้อ
ปูให้ ครับปูสวัสดีครับปู
ครับครับสวัสดีครับ ตั้งกล้องแล้วบ่นะ
ครับตั้งเราก็ยุดไว้คือเขา
ตั้งผู้เดียวแตะเพิ่น ครับหยุด
ดีตัวบ่ได้ยก บ่ได้แต่งตัวเนี่ยวันนี้มาจาก
โบ้ยสบายเลยปู มาเมื่อนั้นก็
เอากะว่ามาหารุ่นน่ะมันคือกีโปมเนี่ยมันค่อยคัก
หืม
กะว่าเกียกดินลงอ้อมบ่ต้องล้างออกเลยนะ
อืม
โอ้ยมันต้องออกมาจากถ้ำแล้วพี่น้อง
มา
ปูมานั่งผีกันเลยตัวปู
มันมีฤาษีตาไฟ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
เพิ่งมานั่ง
ฤาษีตางัว
เออ
หายใจยาวๆ
ฤาษีหยัง
โอ้ครับ
มันห่อนลืม
งัวหรือมัน
ครับนี่ผลงานรอบมือขึ้น
นะ
งัวไว้กันงัว
นะครับ ลาวพัฒนาปู่
วัวขายแล้วป่ะ
เอ้า
ฤาษีวังจอกหลอกนะครับพี่น้องพี่
อะไรไทยน่ะ
มันมันเอาควายมาเพิ่มมันเลยได้ขายวัวออก
ครับ ปูฟันสามครับพี่น้องพี่ โอ้ยเขาคักเขาเนี่ย
เอาควาย เอาวัวออก ไปซื้อแม่ลูกมา
ฟันสามรูดสาม
ครับ
ขายควายบักเทิกก็สามหมื่น
เข่าสามหนึ่งครับพี่น้องพี่
ขาย วัวคู่คมแล้วก็สามหมื่น
ตัวกลับนะครับ เอาถือว่าแม่นสุดยอด
อันนี้บอกราคาขายเลยเนี่ยในห้อยเอ้ย เอาขึ้นรถได้ก็คือได้
ครับ เอาจงคอยล่อชมล่อ
ถ้าขึ้นรถมาได้ก็คือมาได้
เบิ่งตัวเด็กรอบใหม่ของปูเด้อครับเด้อพี่น้อง
มูลค่าในกันอยู่
เอฟ ซี
เอ้าก็ไปเห็นเขา
เปิดกันบ่
เปิดเป็นบางจังหวะ
อันนี้ทูบชุดที่ย่ำไหนเนาะ ว่าเด็กคืองามเต็มหรอวะ
เอฟ ซี เพิ่นมาอันนี้เด้อ
ดิ
แก่เพิ่น
โอ้
จะว่าไงดีนี่บาท นะ
ฟังว่าในกับปู
วางได้เหรอปู
จะว่าไงดีนี่
เอาแจงๆเด้อปู
มาแหลมกล่องบังกัน เนี่ย นี่ผ้า ผ้า
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ฟัง
มันเป็นแถวเลยเนี่ย สมมุติก่อนสมมุติก่อน
ฟังกันพี่น้องเนี่ย
ครับครับฟัง
สมสมมุติก่อนเนอะฟังเนอะฟังเนอะเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามา
ฟังพี่น้อง เอฟซีฟัง ครับครับ
จะบอกให้เขียนไปจังได
เห็นไหม
เอาเทียนนาดีเขาไปเขียน
เออ
ครับปู
เขียนไว้สมมุติก่อนเนอะสมมุติก่อนเนอะไปหากระดาษอื่นดีกว่า
ครับ ครับ ปูกระดาษเอี้ยมขึ้นนี่
บ่ เดี๋ยวค่อยลอกใส่นี่อ่ะ
ครับ
นี่เขียนนี่
ครับ
เจ็ด เจ็ด
ลงมาข้างล่างผม
เจ็ดอีกคือเก่าเออ
ลงมาข้างล่างบ่ปู
เออลงนี่ลงไปอีกเจ็ดอีก
ลงมาอีก
อ่ะ เขียนอีกแถวหนึ่งแปดก็เหมือนกันอีกอ่ะ เอามันจะหมายความว่าจังไงนะ
ลงมาอีกเจ็ดตัวปู
สามเขาคือเก่านะ
สามอีกสิเออ
อืม
ว่าจะเข้า โรงเรียนใหม่ด้วยนี่ บาทนี้สองแล้วบาทนี้ลงอีกคือเก่า
สองลงอีกคือเก่า
อ่ะ เอาทำไมมาเป็นอย่างนั้น
เอา เขียนแล้วปู
สี่บาทนี่
สี่
เออ สี่
จังสี่บ่ปู
แมน
โอ้ยสี่สอง
มันหมายความว่าจังไง
อืม อืม
ฮะ
งามแต่ปู
งามจังได๋ที่คิดที่คิดอยากแท้
เมื่อเรียกสี่ตัวจริง
บ่คิดยากเด้อปู
จริงๆเลขเล่านี่สี่ตัวนี่คือถือกันได้ผม
ๆเป็นสิ อืม
เลขเล่าต้องเป็นแบบนี้
เออ
แม่นบ่
แม่นแนบนี่คือเลขเล่าเลยครับ
ครับเป็นสี่เลยปู
เอา
นี่เลขเล่าเป็น
นี่แหละ
ทำไมว่าจัง
สี่
เลขเล่า
ซั่นเนาะบาดนี้
ปูให้ครั้งแรกคือกัน
ปู
อืม
ฮะ
ผมฉันผมสิว่าโอ้ยขนลุกสนอก
นี่ละ นี่ละปู
ปูให้ครั้งแรกปูก็ให้ให้
ฮะ เอามันเหมือนกันไปหมดเนาะ
ครับให้สี่ตัวแบบนี้ครับ
โอ้เป็นสี่เลยที่ปูบัดนี้
เออเป็นจังซี่แล้ว
อืม
บ่ได้เว้ายากเลย
อืมครับพี่น้องพี่เบิ้งให้ดีครับ
อืม
เราจะแปลปัญหามันจะได้แบบนี้
เปิดยังกล้อง แต่บ่ยากแล้วปู
แปลจะได้ลองคิดให้ดูดิ
เอฟ ซี รู้จักเบิดขันมาลักษณะนี้ครับ
เออ
สี่สองแ
เพราะว่า
สี่
ปดเจ็ดครับพี่น้องเบิ้งดีๆครับผม
สี่สองแปดเจ็ดปู
เลขบ่ได้แปลยากเลย
บัดนี้ เฮาก็จับ จับซับเอานำเลขสองตัว
ครับ
จับซับจังไดอีก
ปู
อืม
อัน เดี๋ยวเด้อให้ปูเบิ่งอีกก่อนเนาะ
เออ
อืม
เอาปูพิจารณาเบิ่งปู
อันนี้ว่า แนวทางนี้เข้าใจง่ายไหมบ่เนี่ย
ครับเข้าใจง่ายแล้วปู
ครับเข้าใจง่าย
จะจะตีไปอย่างนี้เลยบ่
ครับ
ครับ
ตีคันตีลงมาจังซี่ก็เบิ้ลเลยปู มีเบิ้ลมีเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปดสองสองสี่สี่ครับ
เลขเล่า คือจริงๆเล่ามัน
เอาเดี๋ยว
ให้มาตรงๆเลย
ให้ปูนั่งเบิ่ง
เลขจะเบิ้ลอีกแล้วบัดนะ เออง่ายๆนั่นมาเลย
โอ้
อืม
เลขจะเบิ้ลอีกเอาคิดเอาบาทนี่
โอ้ย
โอ้
ปูเอา
ว่า ง่ายว่าเบิ้ลจะแบบไหนแบบนี้
ครับ ครับอันให้ให้ร้านเขียนลงเด้อบัดเด้อ
หืม ไว้แล้วแต่ละบาทนี่
เขียนสี่ตัวนี่นะตะวัน
บัดนี้สิเขียนนี่ก่อน
เขียนสี่ตัวตะวันเขียน
ครับ
มุมๆนี่แหละเออ
เลขเลขตัวไม้แห้งก็โม่เด้อปู
เบิ้ล
เบิ้ล
บ่เลขวิ่งไหมปู
ฮะ
เลขวิ่งครับเลขอันมาตัวเดียว
เดี๋ยวก่อนยังบอกว่าได้เขียนก่อน
อืม อืม
เอาเขียนจังซี่ก่อนเนาะ
เออเขียนก่อน
เออเขียนเส้นละก่อน
มันเคยเป็นบ่อย่างนี้ฮะ
เออ บัดนี้ปูว่าเบิ้ลเฮาก็สี่
ครับปู่
เบิ้ลเอาเบิ้ล
สี่
ปู่ว่าเบิ้นเนาะ
บัน
เออ
อ่า
สี่สี่สองสอง
เบิ้ลลงไปทางพี่เนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่นแม่นถึกเออ
เขียนเบิ้ลไว้พี่เนาะ
อืม
จะเข้าใจยังได้บ่
ครับ
อืม
ตัวใหญ่ๆเลยให้ เอฟ ซี เห็นคักๆโลด
อืม
ดังกะดังบัดนี้ล่ะปู่
อืม
น้อง เอฟ ซี
ง่าย
แปดแปด
ง่ายโพดมันบ่บัดนี้
เจ็ดเจ็ด
ครับ
มันได้ไม่มาดุเบิ้ลก็ดอกกระเดียแท้มันเป็นไปได้บ่ล่ะ
เป็นไปได้ครับ
ทุกวันศุกร์มาทุกวันศุกร์เป็นไงผม
จับ
แม่นบ่
มันสิมาวันจันทร์กับวันศุกร์
เบิ้ลเนี่ย
ครับ
ครับวันพุธนี่บ่เบิ่น
บ่ค่อยเบิ่น
โอ้มันมีที่ไปที่มาอยู่ดิ
สองอาทิตย์แล้วเด้เป็นจังซี่เนาะ
ครับปู่
แต่ว่ารอบนี้ว่าเบิ้ลอีกแล้วตัวนี้
ครับ
โอ้ยเบิ่นก็มีส่ำนั่นล่ะ
เอาปู่ เบิ่งอีกดูบัดนี้
อันนี้ก็ตัวเก่าอยู่เท่าไหร่สี่สี่เนาะ
ครับ
บ่ต้องเอาเนาะตัด
ตัวเก่าก็มาได้
บ่ครับ บ่ต้องตัดลาว
อืม
บ่ตัดดอกปู่
มาคือเก่าครับ
อืมมามาได้
มาบ่คือหมู่
บ่ตัดดอก
อืม
บ่
เดี๋ยว
บ่ตัดหรอก
คัดดิ
แม่นครับ
ครับ
ย่านว่าโอ้มันตัวเก่ามันคัดเขา
บ่ครับ บ่ครับ
อืม
เขาได้เขียนลงแถวเอาโลดปู่ ก็เทื่อมันเราตัดออกแล้วก็เทื่อมัน
ว่าเพิ่น ว่าเพิ่นเลขอยู่ในหันตัวใหม่มีแต่เจ็ดเจ็ดนั่นล่ะ แปดแปดก็มาแล้วสองสองก็มาแล้วสี่สี่ก็มาแล้วแม่นครับมาได้คือเก่า
แม่นบ่
มีเจ็ดเจ็ดแล้วยังบ่ทันเป่าน้ำหมู่อยู่
อ้าวป่านนี้จะว่าเรื่องอันนี้สักหน่อยเนอะ
ครับ ฟังปูนะครับ
เคยเห็นเนาะ อันนี้คนต้องเคยเห็นแท้ๆน่ะ แต่ว่าจะจะคิดได้บอก
ครับ
กล้วยนี่ยังมีลูกแฝดเนาะ
ครับ
โอ
กล้วยกล้วยยังมีลูกแฝดอย่าไปเก้าๆมันไปแล้วเนอะ
้
กล้วยเนี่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 ยมันติดกันคล่องซ่องเลยเขาก็ว่ากล้วยแฝดเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ทุกอย่างมีแฝดหมดขนุนก็ยังมีแฝด
ครับ
มันเชื่อมต่อกันเนาะ
ครับ ปรังโก้ก็แฝด
ฮะ อ่า
ปรังโก้
เอา บัดนี้เป็นไดบัดปู่บัดนี้แฝด
บ้านนี้เขาว่า คนก็ยังมีฝาแฝด
โอ้ คนก็มีฝาแฝด เอาพี่น้อง
นี่นะ
เอฟ ซี ตีเอาซอยกันเด้อคนก็ยังมี
คนยังมีฝาแฝด
คนก็ยังมีฝาแฝดวางสิเนาะปู่เนาะ
ปริศนา
ครับปริศนา
บ่ยากง่ายๆพี่น้อง สี่งวดแล้วเด้อ
คนก็ยังมีฝาแฝด
เกิดพ่อไปไหน
คิดพ้อแล้วครับปู่
เออ
เป็นรูปแจ้งอยู่รอบนี้
เออ นี่นะ จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายพอแต่ไปไปไปใช้ปัญญาเนอะ
ครับ
ปู่ให้ปู่ให้เขียนให้หลานเขียนลงลงนี่บ่คนก็ยังมีฝาแฝด
ทุกช่อง
ให้ เอฟ ซีเบิ่งแล้วเนาะ
แล้วแต่ละแล้วแต่จะพากเลยก็ได้
อันนี้
คือทุกอย่างฝาแฝดหมด เออคนก็ยังฝาแฝดอีกว่างั้น
ครับ
มันจะหมายความว่าจังได
ให้ร้านถามเนี่ยคนนี่ยังมีฝาแฝดนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายปู่
เอ้าถ้าแฝดนี่ถ้าผู้หญิงก็ผู้หญิงหมดผู้ชายก็ผู้ชายหมดอ่ะนะ
โอ้ครับเข้าใจแล้วครับปู่
อ่าคำว่าฝาแฝด
ครับเข้าใจแล้วบัด
หญิงก็หญิงหมด
ครับ
ชายก็ชายหมด
ครับ
อืมบอกมันบอกค่อยมีว่าแฝดหญิงและชายเนาะ
แฝดเทียมซุมนั้นครับ
มันมันมันมีน้อย
อืม
มันก็เกิดอยู่
ปู่เลขกันสองคู่นี่สี่สองแปดเจ็ดล้านสิจับคู่แล้วเด้อ
เอาเลยจับเลย
ครับ
วิ่นหรือเป็นหยัง
นะจับคู่นี่ให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อย
คู่เด่นๆนี่ติ
แม่นคู่เด่นๆ สี่สอง แปดเจ็ดเท่านี้ตัวเนาะพ่อแต้มเนาะ
อืม
เอาบัดนี้ นี่เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ปู่ให้จับคู่ออกมาแล้วครับ
อืม
ปริศนาข้างล่างคนก็ยังมีฝาแฝดนะครับ จากร้านตีถือบ่ถือเด้อปู่นี่ร้านตีออกมาเป็นห้าห้ากับหกหกครับ
อืม
คนก็ยังมีฝาแฝด
ครับหัวตรง
แม่นบ่ปู่
นี่แล้วบักห้าห้านี่แล้ว
โอ้ยบาดเหนียว โดนใจคักแล้ว
อ่า
เอาถือใจพี่น้องเอฟซี
มันอย่าไปอย่างสามร้อยอีกเนอะ
ครับ มันเป็นงบหน่อยปู่
อ่า
เอฟ ซี มักแบบนี้
เอาไปตั้ง
เอาพอแต้มบัดนี้เอาไป
ตั้งไว้ตั้งมันจะ
ได้บ่บัตรนี่
ได้แล้วครับบัดนี้
ตัวปูมันเธอจะเบิดกันเออ
พูดถือไว้ก็ได้
เออ เพราะว่า เอาที่แน่ๆคือคือหลุดหลุดเป่าเนาะพี่น้องเนาะ ปูพนังอืม
ผู้เพิ่นนั่งอยู่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง เบิ่งคำเว้าเพิ่นแต่ละคำครับ
สี่สองกับห้าห้า
โอ้สี่สองกับห้าห้า
ทั้งหมดนั้นบ่ต้องใส่ใจสี่สอง
ปากกาแดงวงกลมแล้วนะปู่เนาะ
อืมวงกลมเลย
เนี่ย
แต่มันเคยมาแล้วบ่สี่สองนี่
บ่
บ่ปู่
อ่าสี่สองห้าห้า
เอาปู วงกลมแล้ว
ยังแฝดสองคือเก่า
ครับ
ยังแฝดสองคือเก่า
แฝดสองคือเก่าติปู่
อืม
เออ
อืม ให้
ครับลาววันจันทร์นะครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง เอฟ ซี มาตามให้พี่น้องเฮาคือเก่าเพราะว่ามื้อคืนอกหักไปหลายนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมนะครับเด้อ ปู่ให้เป็นปริศนานะครับ คนก็ยังมีฝาแฝดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ข้างล่าง มีห้าห้ากับหกหกโดยเฉพาะเฮาหลุดเบิ่นไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี วันจันทร์นะครับ ครับปู่ให้เลขสี่สองแปดเจ็ด แต่ทีแรกนะครับปู่นั่งนั่งเบิ้งแล้วก็ให้เสียนดีเขาไปเขียน ก็จับคู่ออกมาแล้วก็มีสี่สองกับแปดเจ็ด ส่วนคู่อื่นพี่น้องจับเวียนกันก็ได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ถือว่าเป็นชุดเวียนนะครับสี่สองแปดเจ็ดนะครับ เวียนกันในหันเนาะครับเนาะครับสำหรับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮา โชคมันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
เอาแบบลำวงลำวงโบราณเนอะมีสิทธิ์บ่พลาด ถ้าบ่ลำวงโบราณนี่พลาดเด็ดขาดเลยสี่สองแปดเจ็ดเอาแบบลำวงโบราณ
ครับผม ครับพี่น้อง เอฟ ซีฟังฟังเข้าใจปู่บอก
เออเข้าใจลำวงโบราณบ่
ปู่บอกเป็นภาษาของปู่นะครับลำวงโบราณนะครับพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี เอารอบนี้ก็ขอให้สุขๆมันๆกันสุขุสุขคนครับ
เออแม่น
สวัสดีครับ
เข้าใจบ่พ่อแต้ม
ครับเข้าใจ
ลำวงโบราณ
วิ่นใส่กันทุกตัว
อืม
มีโอกาสสูง
ครับ
ครับ